สวัสดีครับพ่อโสดา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พ่อโสดา
มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย
อืม
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย
อืม
เป็นจั่งใดพ่อฝันไปครับ
ฝันแล้วบอกพ่อ
ว่าเพิ่นฝันน่ะบ่ได้ฝัน แต่ว่าก็คือเก่าล่ะ เขาก็พูดถึงว่าพวกนั้นเขาก็มาให้คือเก่าน่ะ
ผีน่ะบ่พ่อ
อืม
ผีเขามาให้คือเก่า
ให้แบบใดพ่อแบบแบบ
ให้เป็นโตเลยแหละให้บอกเป็นโตเลย
แบบ บ่ฝันนี่ผมก็สงสัยว่า มากลางวันหรือมากลางคืน
กลางคืนกลางคืนเรานั่งสวดมนต์แล้วก็ออกมา
อ
พักผ่อนมานั่นก็
ืม
ตามปกติคือยังอยู่นาจั่งซี้เห็นบ่
ครับ
นอนนอนแล้วเขาสวดมนต์สวดหยังแล้วก็ออกมามาพักมาเล่นมานั่นอยู่ข้างนอกอยู่ระเบียง
อืม
เขาก็สิย่างออกมามาหายามฟัง
ขอเท้าความ
ฟังวันพระว่างั้น
ครับ ที่งวดที่ผ่านมาก็มาให้แบบนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นแบบนี้ล่ะเวลาเขามาให้เขาก็สิมาให้แบบนี้ล่ะเขาย่างมาก็
มาเว้ามาซ้ำใส่หูโลดบ่พ่อ
บ่แล้วก็ยังคือเราเว้ากันนี่ล่ะ
บอกเป็นตัวเลยบอกพ่อ
เป็นโตย่าง
อืม
ย่าง
ว่องๆมาจั่งซี้ล่ะ
คนย่างมานี่รถติพ่อ
ป๊าด
ปาดโธ่ปาดโธ่
มาให้เห็น
แม่นก็เป็นคนจั่งซี้นี่แหละบ่แม่นแต่ว่าก็แต่ว่าก็เป็นผีน่ะแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นร่างคนมาให้เรานะ
อืม ครับ
พ่อ
ครับ
บ่ให้เรา
ตั้งแต่เพิ่นมาบอกแบบนี้นี่ถูกมาแล้วจักงวดจ้า
ฮ้วยตั้งแต่เขาบอกมาบอกก็ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดพู้นแล้วล่ะหนึ่งเจ็ดบอกถูกเที่ยหนึ่งแม่นบ่แล้วก็มาบอกห้าศูนย์ก็ถูกอีกแม่นบ่แล้วก็มาบอกอีกหกสี่ก็ถูกแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
โอ้สี่หกแม่นบ่แล้วก็มาหกหกห้านี่ก็ถูกแม่นบ่แล้วก็มาห้าแปดนี่ก็ถูกแม่นบ่
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ย
แต่ว่าถือมาตลอด
นี่ล่ะ แม่น
เลี้ยงกันเลยบอกพ่อ
ก็ไล่ๆกันมานี่ล่ะ
ครับ
อืม
ก็มีเว้นอยู่ เพราะว่าเวลาเขามาเขาก็บอกจั่งซี้นะ
ครับ
คันบ่มาก็คือบ่ได้บอกก็บ่เห็นกันซี้นะ
บางงวดนี่ก็หายไปเลย
ก็หมายถึงว่าเขาบ่มา
เขาบ่มา
แม่น
ผู้เก่านี่ล่ะติ
อันนี้ถือว่า
แม่นผู้เก่า
อันนี้ถือว่าโชคดีเนาะพ่อเนาะ
ถ้าบ่ได้ตัวเลขก็คือ
แม่น
มื้อ
บ่มา
งวดวันที่หนึ่งถือว่าโชคดี
ป๊าด
นะครับ
บ่
มื้อนั้นมาถามพ่อ พ่อว่า อั่น เพิ่นบ่ทันได้มาเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้มา
เพิ่นบ่ทันได้มาบอกว่าซั่นแล้วว่า
บัดนี้เพิ่นมาแล้วติจ้า
แม่นมาแล้ว
อ๋อ มาเพิ่นเว้าหยังบ่พ่อ
เขาบ่ได้บอกหยังหลายเดะ
เพิ่นมีแนวอยากได้บ่พ่อเพิ่นมา
ฮะ
เพิ่นมีแนวอยากได้อยากตอบแทนหยังบ่
ก็บ่ ก็บ่ได้ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็เพียงแต่ว่ามาก็เขามาบอกเราก็บอก
อืม
ไอ้โชคบอกลาภนี่เขาก็เราก็เพียงแต่ว่าเราอันนั้นให้เขา
แผ่
ถ้าถูกแล้วอยาก
เมตตาทำบุญทำหยังให้
เมตตา
ได้นั่นอยากได้นี่บ่จั่งซี้นะ
เขาซี้นะ บ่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 
แผ่
ครับ
ได้ว่า
เมตตาให้จั่งซี้บ่พ่อ
เราก็แค่เมตตาทำบุญทำหยังให้เขาจั่งซี้น่ะก็คือแล้วเลย
อ๋อ เอาคือดีแท้
บ่ได้ว่าสิต้องอยากได้นั่นอยากได้นี่บ่ได้ว่า
จ้ะ มาทุกงวดนี่ผู้เก่าบ่พ่อ
ผู้เก่าบ่มันก็บ่ได้ว่าทุกงวดนะคืองวดใดเขามาเขาก็ให้จั่งซี้นะงวด
ผู้เก่าผู้เดียว
คัน
แต่ว่า
ใดเขาบ่มาก็บ่ให้จั่งซี้นะ
มา คันมาจั่งซี้ให้นี่สิเป๊ะโลด
ให้เลยเป๊ะเลย
อืม
เป็นคนผู้เดียว
แม่น
ปาดคือดี
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อืม
เป็นภูมิอยู่หั้นบ่พ่อ
มันบ่แม่นภูมิคล้ายๆกับว่าตรงนาที่ที่อยู่นั่นแม่นบ่
ครับ
มันสิเป็นนามูลนามังเขาเจ้าน่ะก็เลยไปซื้อนำเพิ่น
อืม ครับ
บัดนี้ผู้อั่นของผู้ตายน่ะ
อืม
บัดนี้พ่อแม่
เจ้าของเก่า
แม่นแม่นมันก็เป็นลูกเป็นนั่นของเขาเจ้านะเป็นลูกเป็นหลานของเขาเจ้านะมันตาย
ครับ อืม
มันก็เลยบ่รู้หม้องสิไปนะ
บ่เหมาะ รู้จักหม้องสิไปไส
คล้ายๆกับว่าเป็น คล้ายๆกับว่ามันเป็นผีเร่ร่อนเอาง่ายๆ
โอ
อ๋
เว้าง่าย
้ ครับ
อ
ๆเป็นผีเร่ร่อนมันก็เลยมาเที่ยวอยู่หั้นล่ะ
อืม
ก็เลยนั่นให้มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หม้องไร่หม้องนาเขานั่นล่ะ
อืม
ครับ
ก็เลยได้นั่นกัน
เว้าง่ายง่ายเลาก็คือสิอยู่แถวแถวนั้น
แม่นแม่น
บัดนี้พ่อนี่บังเอิญพ่อนี่ผั้นสื่อได้
ก็ซื่อได้ล่ะก็เพราะว่าเป็นคนถือศีล
ค่ะ เพิ่นก็เลยเที่ยวมาหามาบอก
แม่น แม่น
บอกมานี่จักงวดแล้วพ่อคันนับได้นี่
จักงวดแล้วล่ะที่บอกเว้ามากิน
สิบ่ห้าหกงวดอยู่บ่
ตั้งแต่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดปี
อืม
หนึ่งเจ็ดก็บอกตั้งแต่หนึ่งเจ็ดพู้นล่ะมาหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาห้าอิหยังเกาะห้าศูนย์บ่
ค่ะ ค่ะ
ห้า
ห้าศูนย์ก็แม่น
ห้าศูนย์หกห้า
สาม
แล้วก็
สี่หก
สี่หกแล้วก็มาห้าแปดนี่ล่ะ
ห้าแปด
ห้างวดแล้วตั่วพ่อ
อืม
บางงวด
มันก็มีบางงวดมันก็มีเว้นอยู่เดะ
บางงวดก็สิบ่มา
ค่ะ
แม่นคือมื้องวดใดเขาบ่มาก็คือบ่ได้โลด
ครับ บ่มาก็คือบ่ได้เลยติ
แต่ว่าคันมานี่คือเป๊ะ
ตามนั้นเลยล่ะ
บู
เข้าตรงตรงเลย
๊ย
ส่วนมากเพิ่นสิให้สองตัวหรือสามตัวพ่อ
สองตัว
สองตัว มีแต่สองตัวแม่นบ่
อืมให้แต่สองตัว
แม่นสองตัวเรา
งวดนี้ก็ ก็เขียนให้สองตัวแม่นบ่พ่อ
สองตัว
เขียนให้หรือบอกพ่อ
บอกซื่อๆเนี่ยบอกปากคือเขาเว้ากันดีไหม
บอก
โอ
โอ้
ย่างมาก็ได้ไปพ้อเลขจั่งซี้แหม
้
โอ
อื
โอ้
้
ม
ได้พอได้แล้วตัวใดล่ะก็ว่าจั่งซี้คือเขาเว้ากันธรรมดานี่แหม
โอ้เพิ่นสิมาถามเราก่อน
อ๋อ
แม่น
อา
ได้ไปเลขบ่ได้ซื้อเลขไปว่าซั่นบ่แหล้วจักสิซื้อตัวใดว่าซั่น
ครับ
ได้ตัวใดว่าซั่นเขาก็บอกให้โลด
อื
บอกตัวใดงวดนี้พ่อ
ม
มันเลยได้ห้าเจ็ด
งวดนี้
อืม
อืม
เพิ่นสิถามก่อนว่า ได้เลขไปติพ่อ
อืมได้เลขไป
บ่ทันได้
แม่น
พ่อสิตอบเพิ่น
ก็บอกว่าบ่ได้แล้ว
เพิ่นเอ่อเพิ่นก็เลยบอกมาเลย
จักสิได้ตัวใดแม่น
ตัวได้ของพ่องวดนี้
ก็บอก ห้าเจ็ด
อ่า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืม
ตัวเดียว
เพิ่นว่าส่ำนี้บ่พ่อ
แม่น
ห้าเจ็ดเด้อ ว่าจั่งซี้บ่พ่อ
แม่น ห้าเจ็ดตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็บอกตกให้ซื้อตัวเก่านำไว้ในเด้อแต่ว่าซั่นแต่บอกว่า
อ๋อ
อืม
ตัวใดล่ะพ่อ ตัวใด
ตัวเก่าตัวไหนครับ
ตัวหกสี่นั่นล่ะ
เอาหกสี่ไว้นำ
อ๋อเลขตัวเก่า
แม่น
ตัวเก่าซื้อตัวเก่าไว้นำในเด้
อ๋อ
แม่นว่าจั่งซั้นเท่านั้นล่ะ
อติ
ครับ
ตัวที่เขาบอก
หนึ่งตุลาคมนี้ ห้าเจ็ด
แม่น
ครับ ซื้อตัวเก่าไว้นำแหน่เด้อ
แม่น
เพิ่นมาบอกหกสี่บ่พ่อรึ
หกสี่
แม่น
บัดนี้
สี่หก
หกสี่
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 สี่สี่หก
หกสี่
หกสี่
หกสี่บ่ได้สี่หกเดะหกสี่
เออหกสี่
โอ้ เพิ่นมา
แม่น
ครับ
บอกหกสี่
เท่านั้นสองหางเท่านั้น
โอ
ครับ
บ่ได้ว่าตัวอื่น้
ยเราก็ดีพอเนาะ
ป๊าด เพิ่นมาดี
ห้าเจ็ดกับหกสี่
ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งหามีโชคมีนั่นนำกัน
อืม
เนาะ
ก็จั่งไปนั่นให้เพิ่น
ค่ะอ๋อ
เขาก็ส่ำลูกชายล่ะก็เป็นหมู่เดียวกันกับลูกชายเนาะ
ค่ะ
ลูกชายก็ให้ว่าเป็นติดทหารนำกันนะบัดนี้เพิ่นนี่ก็เลยหนีทหารหนีทหารมาก็เลยนั่นเลย
ครับ
มาทางบ้านพ่อแม่ก็แบบว่าเขาเจ้าก็เลิกรากันดีนะก็เลยเป็น
อ๋อ เสียชีวิตแล้วบ่มีหม้องอยู่
แม่นแกก็เลยตายเลยหยัง
ค่ะ
บัดนี้ขอถามที่แนวทางนี่พ่อ
บ่
ที่เพิ่นว่าห้าเจ็ดนี่เคยเคลื่อนบ่พ่อ
บ่
เป๊ะๆเลย
บอกตัวใดคือตัวนั้นเลย
บัดนี้
อืม
บัดนี้หกสี่ได้เคยหมุนบ่หกเคยไป
อันนี้ อันนี้แกบอกว่าให้ลองซื้อตัวตัวเก่าไว้นำให้
ให้ลองให้ลอง
อ๋อ
ลองซื้อ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้คือตัวบอกตัว
กัน
ตัวนี้
ห้าเจ็ดน่ะ
ตัวห้าเจ็ดนี่
ตัวห้าเจ็ดนี่บอก
แม่นคือยังห้าแปดที่แล้ว
ตัวเน้นนี่เป็นห้าเจ็ดเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
งวดที่แล้วคือบอกตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ว่างวดนี้แกบอกว่า
ลองไว้
ให้ลองซื้อไว้กันมึงไว้ในเด้อ
กันไว้ อืม
จั่งซั้น
ตัวเก้าติ
ตัวเก่าตัวหกสี่น่ะ
ครับ
เพราะว่าที่แล้วมันสี่หกมันบ่
ครับ
แม่น
ครับ
มาเนี่ยแกบอกว่าต้องกันมึงไว้ในเด้อหกสี่แกว่าจั่งซี้แหม
อืม
กลับกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บอกทุกครั้งนี่เคยได้กลับบ่พ่อ
บ่บ่กลับเลยตร้งเป๊ะๆๆเลย
โอ ย ฮอดบ่กลับ
ตรงเป๊ะเลย
เพราะว่าเคยบอกเดะเคยบอกว่าบ่ต้องมานั่นเด้อ
ปะโธ่ อืม บ่ต้องกลับเลย
บ่ต้องบ่ต้อง
มันบอกก็ให้ตรงๆ
บ่ต้องให้ขึ้นให้ลงบ่ต้องให้หยังก็คือนั่นก็คือ
คันสิบอกคือบอกให้มันตรงมาเลยบ่ต้องให้ได้
บอกตรงมาเลย แม่นบ่
อั่น กันได้กลับได้ตัวนั้นตัวนี้ไว้ติพ่อ
แม่นบ่ให้บ่ให้คือเจาะจงเลยจั่งซี้นะ
อื
โอ้ย เลาก็คือดีโพดเนาะ
ม คือโพดเนาะ
มันก็ว่าจั่งซั้นก็จั่งซั้นได้ตลอดเดะล่ะ
มา ครับ
โอ๊ย
บอกตัวใดก็ออกตัวนั้นล่ะติพ่อ
แม่นตัวใดตัวนั้น
พ่อแสดงว่าคันเลามาบอกนี่ได้บ่น้อยตั่วหนิแต่ละงวด
ก็บ่ได้ซื้อก็ซื้อเทื่อละบ่เกินสิบตัวเพราะ
มัน
อ๋อ
ว่าบ่มันบ่มีแนวสินั่นแล้ว
มัน ทุนบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
เพราะบ่หลายก็มีอยู่แต่ว่าหากบ่ซื้อ
แต่ว่า ก็อ๋อ
หั้งหั้ง หั้งซื้อพอประมาณบ่แม่นซื้อหวังสิเอารวยเอานั่น
ซื้อซ้ำ
คันซื้อแล้วก็ซื้อพอได้เฮ็ดได้หยังไปซั้น
ค่ะ
กันได้ก็เอามาสร้างติพ่อ
พอได้ แม่น
พ่อเอาเบอร์โทรลงนำบ่พ่อ
คันได้
ห่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่น
บ่ต้องลงก็ได้ดอกมันตั้นก็บ่ได้หลับได้นอนดอกเขาเจ้ามาโทรโอ๊ย
บ่ลง <laughs> เอาต้องผ่าน ผ่านแอดมินก็ได้เนาะพ่อเนาะ
อือ แม่น
ครับ
แต่ลงอะที่จริงของก็มาลงเที่ยวนั้นว่าหั้นเดะที่ผู้เจ้ามา
อ๋อฮอก ฮอกหัวก็ให้ เอฟ ซี นี่
แม่น
แอดมินที่มาถ่ายมื้อนั้นเนาะ
ผู้ใดอยู่พู้นก็มาโทร
ครับ
อา
มาโอ๊ยว่าซั้นดอก
มันบ่ได้พักผ่อน
อยู่
บ่ได้พักผ่อน
อยู่ไอ้
อืม
อิหยังนี่อยู่นครปฐมนั่นก็โทรมา
ค่ะ
เอาสิได้ทำบุญนำกันเนาะ
เทิงร้องเทิงไห้โอ๊ยว่าซั้นดอกก็สิว่าจั่งใดก็เลยให้เขาเจ้า
ค่ะ
ก็บอกอันนี้ล่ะ
อืม ครับ
ห้าเจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม เอาพ่อ
เอายกให้มึงพ่อ
จับให้จักบาทแหน่ครับ เอาพี่น้อง นี่เด้อ
อุ้ย ตัวเดียวโคโลเอฟซีเอ้ย
ตัวเดียว ตัวเดียวเม็ดเดียว ห้าเจ็ด
ผีมาบอก
เท่านี้ล่ะ
อืม
บ่มีอันใดก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
อะ อันนี้ว่าผีนาก็ได้เดะเนาะพ่อเนาะ
มาบอกพอโซดา
แม่นว่าผีนาก็ได้
ผีนามาบอก
ห้าเจ็ดกับหกสี่ตัวรองนะครับ
น้อยน้อยเน้นเน้นพี่น้อง
อืม
บอกยามใดได้ยามนั้น
มื้อนั้นจันแหล่มาก็บอกแก้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าหกสี่บ่ได้ให้เรา
ครับ
ตัวเน้นๆหาเจ็ดบอกว่า
แม่นตัวเดียว
ตัวเน้นหาเจ็ดนะครับพี่น้อง
ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่ง
อา แนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แนวทางเด้อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ห้าเจ็ด กับ หกสี่
ถูกใจก็
นะ
ต้องอั่นเบิ่งหามันถูกความตามที่เราคิดว่าก็ค่อยฟ้าว
ค่ะ
ครับ